ส่งใจนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สิบ สำนวนภาษาอังกฤษให้กำลังใจนะคะ อยู่กับ Tutor Mint ค่ะ และ Vocab Variety อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ วันนี้จะพาไปให้กำลังใจกับใครที่กำลังมีเรื่องมีราวในชีวิตนะคะ หรือว่าท้อแท้แล้วอยากให้กำลังใจนะคะ วันนี้ Tutor Mint ส่งพลังค่ะ สิบ สำนวน อยากจะบอกว่าสู้ๆ พูดว่ายังไงนะ ลองชมคลิปนี้พร้อมกันค่ะ ประโยคแรกเลยนะคะ สำนวนแรกที่เจอบ่อยที่สุด สู้ๆนะ ใช้คำว่า cheer up หรือ back up ค่ะ เดินเข้าไปบอกเขานะคะว่า I cheer you up I cheer you up นะ ฉันแบบสนับสนุนเธออยู่อ่ะ ฉันให้กำลังใจเธออยู่นะ สู้ๆนะ นะ ใช้คำว่า cheer up คำต่อไปค่ะ คือคำว่า look on the bright side look on the bright side คำว่า bright side ก็คือด้านที่สว่าง ด้านที่ดี ถูกไหมคะให้กำลังใจเขาค่ะว่าให้มองโลกในแง่ดีนะคะ มองโลกในแง่ดี อย่ามองโลกในแง่แบบแง่ร้ายเกินไปนะคะ ให้ look on the bright side แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมาเองอ่าสำนวนต่อไปค่ะ Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. ในสถานการณ์ที่แย่นั้นนะคะ บางทีก็อาจจะมีสิ่งที่ดีซ่อนอยู่นะ เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ยังคงมีเส้นขอบฟ้านะคะ ถึงแม้แบบบางทีมันจะมืดดำอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เปรียบเทียบได้กับ เอ่อ สิ่งที่ดียังจะมีอยู่ใน เอ่อ ทั่วๆไปเรื่องที่แย่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ไม่มีอะไรที่ยั่งยืน เออ แบบเรื่องที่เกิดมาเนี่ยมันเป็นแบบแค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ ภาษาอังกฤษใช้สำนวนนี้ใช้คำว่า nothing lasts forever อ่า nothing lasts forever ก็คือไม่มีอะไรที่ยั่งยืนแน่นอนคงทน เรื่องไม่ดีผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ There is a light at the end of the tunnel. There is a light at the end of the tunnel. คำว่า tunnel ก็คืออุโมงค์นั่นเอง ความหมายของสำนวนนี้ก็คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ยังคงมีแบบความหวังรออยู่อ่ะที่ปลายอุโมงค์ ถัดไปค่ะ April shower April showers เราเปรียบคำว่า shower ก็คือฝนตก ฝนตกนะคะ ฝนตกในเดือนเมษาอ่าฝนตกในเดือนเมษา มันอาจจะเป็นลมมรสุม เพราะปกติ April ก็คือเดือนแห่ง summer time ใช่ไหมคะ เป็นเดือนแห่งความร้อน เอ๊ะ ฝนตกในเดือนเมษา มันมีอะไรแบบผิดปกติ หรือว่ามีอะไรไม่ดีแน่นอนเลย เพราะฉะนั้น April showers เปรียบเสมือนกับ ฝนตกผ่านไปแล้วนะคะ ฟ้าหลังฝนนั่นเองอ่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอถูกไหมคะ ถัดไปค่ะ never say die never say die ก็คือแบบอย่ายอมแพ้นะ สู้ๆนะ อันนี้ใช้ได้เหมือนคำว่า back up หรือว่าเอ่อ cheer up นะคะ never say die อ่ะคำต่อไปค่ะ it's not the end of the world it's not the end of the world มันไม่ใช่วันที่แบบโลกจะแตกหรือว่าสิ้นสุดของโลกนะ มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอก it's not the end of the world ต่อไปค่ะ there is no use crying over spilt milk there is no use crying over spilt milk คำนี้คุ้นไหมเด็กๆ เราเห็นบ่อยมากได้ยินบ่อยมากนะคะ ในข้อสอบถูกป่ะ เอาไปเป็นสำนวนในข้อสอบมากเลย Tutor Mint มี trick ในการจำก็คือแบบเฮ้ยร้องไห้กับนมที่หกไปแล้วอะเราไม่ควรจะทำไมคะ เสียดายกับสิ่งที่มันร้องไห้คร่ำครวญกับสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้นะคะ ก็คือแบบอย่าร้องไห้กับนมที่หกไปแล้ว There is no use crying over spilt milk นะสำนวนนี้จำไว้ให้แม่นๆเลย ถัดไปค่ะก็คือ light lightning never strikes twice lightning never strikes twice ก็คือฟ้าผ่าเนี่ย lightning นะ จะไม่ผ่าเป็นครั้งที่สอง never strike นะ strike ก็คือ verb ของแบบฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้ ไม่ผ่าถึงสองครั้ง เพราะฉะนั้นสำนวนนี้ชอบมาก ไม่มีใครที่จะซวยซ้ำซวยซ้อนอ่าไม่มีใครที่จะซวยซ้ำซวยซ้อนนะคะ ต่อไปค่ะ don't give up คำว่า give up หรือว่า give in แปลว่ายอมแพ้ ยอมจำนน เพราะฉะนั้นก็บอกเขาเลยว่า เฮ้ย อย่ายอมแพ้นะ don't give up อ่า don't give up และสุดท้ายค่ะ อวยพรเขาสักหน่อย better luck next time better luck next time ก็คือคราวหน้าก็ขอให้เป็นตาของเธอโชคดีคิวของเธอที่จะโชคดีบ้างแล้วกันนะคะ ก็เป็น สิบ สำนวนบวกๆนะคะที่แบบบอกไว้ว่าส่งพลังบวกให้กันส่งใจให้กันให้กำลังใจนั่นเองค่ะ ก็เป็น Vocab Variety อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ ส่งกำลังใจให้กันค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะสุดท้ายค่ะสำหรับคอร์สออนไลน์นะคะ ตอนนี้ Tutor Mint มีคอร์สออนไลน์ที่ไม่ใช่สอนสดอย่างเดียวนะคะ เป็นวิดีโอมาบอกทุกคนด้วยค่ะ Basic English Grammar นะคะ เป็นคอร์สปูพื้นฐานไวยากรณ์ค่ะ เรียนได้เลยนะคะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ สี่ ชั่วโมงจัดเต็มเนื้อหานะคะ ทั้ง parts of speech นะคะ verb to be verb to have verb to do present simple present con present perfect question words รวมถึงแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยนะคะ เรียนในกลุ่มปิดค่ะ รับรองว่าไม่มีวันหมดอายุเรียนได้ตลอดค่ะ มีโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะ จากราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจนะคะ เข้าไปติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของ Tutor Mint แล้วค่ะ English Tutoring by ครูมินนะคะ และอย่าลืมค่ะสำหรับช่องทางออนไลน์นะคะ เช่นเคย YouTube ยังคง subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ ที่ English Variety by Tutor Mint ค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ลาไปก่อนแล้ว ส่งใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ